ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้นายประเวศสิริสินผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดพิจิตรได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าจากกรณีที่ชลประทานจังหวัดพิจิตรซึ่งประกอบไปด้วยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าบัวที่ก่อนหน้านี้ได้ทำการส่งน้ำจากคลอง 41 แล้วแยกไปตามลำคลองซอยต่างๆให้การช่วยเหลือแก่เกษตรกรในเขตชลประทานได้ทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งโดยเฉพาะการปลูกข้าวนาปรังครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอจำนวนกว่า 500,000 ไร่โดยในวันที่ 1 และ 14 เมษายน 2556 ทางชลประทานจะทำการหยุดส่งน้ำทั้ง2โครงการตามระยะเวลาที่กำหนด ประกอบกับปริมาณน้ำเหนือเขื่อนมีอยู่จำกัด ขอให้เกษตรกรที่จะทำนาปรังรอบ 2 งดการทำนาปรังในช่วงนี้อย่างเด็ดขาดเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ผู้อำนวยการชลประทานกล่าวอีกว่าสำหรับแม่น้ำน่านที่ไหลผ่าน 3 อำเภอของจังหวัดพิจิตรได้ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วเนื่องจากเขื่อนสิริกิติ์ลดการระบายน้ำเนื่องจากปริมาณน้ำมีอยู่จำกัดซึ่งการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าแม่น้ำน่านมีอยู่ 30 จุดในช่วงนี้ยังสามารถสูบน้ำจากแม่น้ำน่านส่งไปยังลำคลองซอยต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรได้ในบางส่วน แต่หากระดับน้ำในแม่น้ำน่านลดลงไปกว่านี้อีก 1 เมตรระบบการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าจะไม่สามารถทำการสูบน้ำส่งไปช่วยเหลือเกษตรกรได้จึงขอให้ประชาชนเกษตรกรตระหนักถึงการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าอีกทั้งฟังคำแนะนำจากทางราชการต่อไป คณะกฤษมัชฌิมา Phichit Live News รายงานครับ
เขาจะสูบตอนไหน
เขาจะสูบตอนชาวนาขาดน้ำใช่
แล้วเขามีเวลาไหมประมาณกี่วันสูบ
ไม่มีถ้าชาวนาขาดน้ำวันไหนเขาก็สูบวันนั้น
เหรอ
ใช่
เราก็เลยมาเล่นน้ำกันซะเลย
ใช่
เล่นทุกวันเลย
ไม่ทุกวันบางวันก็ไม่ได้มาเล่น
อ๋อ
ใช่
อากาศมันร้อนหรือยังไง
อากาศมันร้อน